สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ ไปเปิดตั๋วกาชากัน ตอนนี้มีเพิ่มโอกาสได้รับลอยและอาเนียนะครับผม Spy X Family จัดไป อยากจะมีอาเนียติดไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เป็นละครตัวละครที่ดังมากๆเลยนะ ลูกสาวผมยังรู้จักเลย เด็กเจนใหม่นะ เออ ป้าหนูรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้ อาเนีย จัดไป สุ่มให้ได้แล้วกัน เอาไปให้ลูกสาวดู จะมาไหมน้องอาเนีย ไม่มาครับดอกแรกยังไม่ใช่นะผม อาเนีย มาสิงสถิตใน ไอ ดี พี่หน่อยดิ ไปเรื่อยๆนะครับ เปิดไปเรื่อยๆ อืม ยังไง ยังครับ ไม่ใช่ครับผม ไป ถ้าน้องจะมาเดี๋ยวน้องมาเอง เอาศูนย์เข่าเดียว ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเพื่อนกับปะเดือนที่แล้วครับ ผมเปิดได้ตัวนี้ แต่กับปะไม่ได้ โอ้โห พูดแล้วก็เจ็บใจเดือนก่อน หมดไปหลายร้อยตั๋วอยู่ ไปต่อ ยังไง อาเนีย มาหาพี่หน่อยดิ ยังครับ ยังไม่ใช่ครับผม มา อยากได้เก็บไว้ไปไต่ด่าน hard ด่าน hard เนี่ยมันเพิ่มตลอดนะครับผม มันเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ยกเลิกความเป็นพิธีครับ แล้วก็ลุยครับผม เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย ยังไง กดอีกครั้งตรงนี้เลยแล้วกันครับ จะได้ไหมเนี่ย ลอยก็ได้ ไอตัวหน้าตู้ขอให้ออกเถอะ โอ้โห อาเนีย น้องอาเนียจ๋า ไปลูก ยังไง โอ้โห ออกยากเหมือนกันนะ ห้าร้อยกว่าใบครับ จะเป็นยังไงครับผม อืม ยังไงวัยรุ่น หาสี่ครับ ออกยากยังวะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามาดูตู้รวมอาเนียนี่ ไอเนี่ยผมมีหกใบ ผมต้องเปิดแบบให้มันเป็นสิบนะครับ ให้ครบสิบใบก่อนค่อยเปิดมันจะคุ้ม มันจะคุ้มกว่านะ ได้ของรางวัลเยอะแยะมากมาย อ่ะ จังหวะที่รอตั๋วอาเนียแล้วก็มากลุ่มตั๋วกาชาธรรมดานี่แหละ หาอาเนียนี่แหละ เดี๋ยวก็มา สักทีดิ มาหาพี่หน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย ออกยากว่ะ ไปต่อฮะ อืม ยังไงวัยรุ่น โอ้ เหลือห้าร้อยใบครับ ไปต่อไปต่ออีกหน่อย ไปต่อไปต่อ รัวๆไหม รัวๆสักตั้งนะครับ ไป ยังไม่มาครับ เรากดยังไงดีวะ กดออกมาอย่างเงี้ย เราก็รัวๆเข้าไปครับ มา อุ้ย มา ยังครับ ยังไม่โดนครับผม อาเนีย ยังไงน้องอาเนีย น้องอาเนีย รัวๆไปดิ รัวๆไปดิ หมดเป็นร้อยตัวแล้ว ออกมาก่อน ออกมาก่อน อ่ะ มากดรับรางวัล เอ้ย ขนนกตรงนี้แป๊บนึงครับ นี่ เล่นแบบสายฟรีครับ เอาละ เข้าไปใหม่ในกาชาครับผม อาเนีย ออกเลยนะลูก ปัง มีเมครับ น้องอาเนีย อุ้ย หมดเป็นร้อยแล้วเนี่ย โอ้โห มาหาพี่หน่อยดิ โอ้โห อะ รอบ้าง รอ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  อ้างครับ กดอีกครั้งตรงนี้ดิ มันออกยากอย่างว่าอาเนีย อืม โอ้โห เอาทำไมรูบี้เป็นศูนย์ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยตกใจ โอ้ จี เอ็ม เล่นผมเสียวเลย นี่ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกนะครับอ่ายังอยู่ยังอยู่ดี อืม รอนี่ ไอดีหลักนะครับเนี่ย โอ้ ยกเลิกดิ โอมมันแล้วก็เกย โอมเพียง มาจงมาลูกมามา หาเนียมาหาพี่หน่อยดิ โอ้โห ตัวสีชมพูเฉียดไปเฉียดมา ไม่ได้ใกล้เคียงเลย ไอ้ลอยก็ไม่ออก ยังไง โอ้ยดำทมินเลยครับผม อีกสักหน่อย ไปต่อนะ จะหมดกี่ร้อยตัววะเนี่ย อาเนียมันถึงจะโผล่เนี่ย โอ้โห มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอครับเพื่อนๆ อีกครั้งดิ อีกครั้งดิ ไปต่ออีกครั้งงี้ดิ ยากจังวะ มันไม่ อุ้ยมันได้ตัวซ้ำว่ะ บั๊กแล้ว ตู้ผมบั๊กแล้ว ดูทรงแล้วตู้บั๊กแน่นอน หมดไปร้อยกว่าแล้วครับ ยังไร้วี่แววอยู่เลยอ่ะ ยังไร้วี่แววอยู่เลยครับเพื่อนๆ ไปอีกสักนิดดิ ไปอีกสักนิดไปอีกสักนิด โอ้โห ลอยก็ไม่ออกอาเนียก็ไม่ออกเนี่ยนะ โอ้โหเกินไป จี เอ็ม เกินไป เกินไป อือหือ เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วครับ มันเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วครับ เกินไปปะวะ จี เอ็ม ไอ้เขาเดียวมาอีกแล้วไอ้เดือนที่แล้วทำไมไม่ให้กระปะ ไอดีหลักนะไม่มีกระปะนะผมไอดีลองมี เอาอีกสักนิดดิ น้องอาเนีย น้องอาเนีย เกินไปแล้ว จี เอ็ม อยากได้อยากได้มาเล่นขำๆเท่ๆนะครับ น้องอาเนียจะออกไหม ผม หมดเยอะนะเนี่ย งานงอกนะครับ บันเทิงนะครับผม เฮ้ยเกินไปปะวะ อืม ดูดิจะเป็นยังไง ฮึบ โอ้โห เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเหนื่อยใจแล้ว หลายตัวแล้วเนี่ย ลำนำเย้ายวนสุดเท่มา ตัวไต่ด่านฮาร์ดชั้นดีชั้นยอดเลยนะครับ ถ้ากาชาจะเกลือขนาดนี้ก็ หยุดดีกว่า หยุดดีกว่าครับผม เหลือสามร้อยยี่สิบสองตั๋ว เดี๋ยวให้หมดแค่สามร้อยพออ่ะไปอีกสี่รอบนะครับ ไปอีกสี่รอบ อ่ะ โอ้โหเกลือจัดเลยครับผม เกินไปแล้วร้อยก็ไม่ได้ โอ้โห มีใครเกลือขนาดผมบ้างไหมครับผม อืม โคตรเกินต้านนะฮะ ถ้าตั๋วกาชาจะเกลือขนาดนี้แล้วถ้าเราไปสุ่มเกียร์ล่ะมันจะเกลือขนาดไหนครับ เกลือมันจะไม่ออกยากกว่านี้อีกหรอวะ อุ้ย เกินต้านนะครับ ดูดิ หล่นถึงสามร้อยผมหยุดแล้ว เปลี่ยนตู้แม่งเลยอ่ะ ไปตู้น้องหมา มา ดอกสุดท้ายครับ พอ หมดไปสองร้อยห้าสิบกว่าตั๋วนะครับ สองร้อยห้าสิบห้าตั๋ว สองร้อยห้าสิบห้าตั๋ว พอก่อน ไอดีหลักเกลือเหลือเกิน ยาก ยากที่จะได้มาครอบครองนะครับ สุดเซ็งเลย พักก่อน ถึงว่า สมมุติผมไม่เปิดแล้วนะ เดือนนี้ผมไม่เอาละ ไอ้ตู้ข้างบนนี่นะครับ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มันลุ้นตู้นี้ตู้เดียวพอแล้วกัน สำหรับ ไอ ดี หลักนะ เอาแค่นี้แหละ หมดไปสองร้อยกว่าตัวแล้วพอละ ถ้าเกิดว่าตัวลุงมีโอกาสได้อาเนีย ค่อยปั้นแล้วมาเล่นต่อครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ยอม ไม่เอาละ เดือนนี้ พอพอ ยากเลื่อนออกยากเลื่อน รอเปิดเกียร์ดีกว่า ชัวร์สุดครับผม รูบี้ที่มีเริ่มสั่นคลอน หารูบี้มาเพิ่มอีกหนึ่งดิ เจ็ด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 เลยเงี้ย เฟี้ยวนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกอยู่ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย